สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Eyes นะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่วงขนลุกสุดอาทิตย์ ปี้ปี้ปี้ มันแตกต่างจากวันเสาร์สุดหลอนยังไง วันเสาร์สุดหลอนลงวันเสาร์ ขนลุกสุดอาทิตย์คือลงวันอาทิตย์ เข้าใจเนาะ <laughs> โอ้ย เหี้ย มึงตกใจหมดเลย โอ้ย โอเค ตอนนี้ผีมันอยู่ชั้นบนนะฮะ ว้าว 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 เชี่ย ว้าว เราเจอตาด้วยล่ะ แต่ทำไมไม่มียายอะ ปัญญาอ่อน เกิดเดเมจ ทำไมกูต้องมาเก็บถุงขี้ด้วยวะ ไอ้เอ้ย ไปเหอะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าผีมันจะอยู่ชั้นบนกับเรานะฮะ <laughs> เหี้ย <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ ว้าว Skibidi Toilet Skibidi ดับบับบับ yes yes ปัญญาอ่อน อ้าว ชิบหายแล้ว ทีมงานหาย เอ้า เยี่ยมเลย
สาวๆ โดนกูตุ๋ย แกงกู smoking ตุ๋ย น้ำหมกน้ำหมักนี่ปุ๋ย กูไม่อยากคุยกับพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย เห็นมึงบอกว่าเฟี้ยว เฟี้ยวดิถุย เส้นทางนี้กูผ่านฉลุย จับเมียมึงอยู่บนเกาะสมุย
โอเค เดี๋ยวลงไปชั้นใต้ดินกัน ว้าว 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 หนี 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 โอ้ ทีมงานกูอยู่นี่นี่เอง ไปทีมงานลงไปชั้นใต้ดินกัน ว้าว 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 เกือบตายแล้วไหมล่ะมึง ว้าว เฮ้ย ในนั้นเต็มเลยอะ รู้งี้กูสะเดาะกลอนเข้าไปตั้งนานละ อุ๊ย ข้างบน เหลืออันสุดท้ายแล้วทีมงาน นั่นนั่นนั่น เก็บ สวย หาทางออกกันทุกคน เอาทีมงานหาย เอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอ้ย ผีมา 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 โอ้ วิ่งไวยังวะ เอ้ย รอด้วยทีมงาน ทีมงาน ทีมงาน เดี๋ยว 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 โอ้ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รอด้วย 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 เฮ้อ ต้องหลบอยู่ในนี้ก่อนทุกคน เฮ้อ เฮ้อ โอ้ เกือบตาย โอ้โห ผีอยู่ชั้นบน ไม่ใช่ชั้นบน มันอยู่ชั้นกลาง แล้วมันก็มาชั้นล่างแล้ว เยี่ยมยอดไปเลย โอ้ย ว้าย ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่อาทิตย์หน้า